วันนี้เราจะมาเล่า journey ของการออกแบบตัวละครในเกม TSX ให้ฟังนะคะ ซึ่งตอนนี้เกมสามก๊กเขามีการ relaunch ใหม่ค่ะเป็น TSX ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยเราก็ได้ไปออกแบบ NFT ให้กับเกมนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษทั้งหมด สิบสอง ตัว ซึ่งเราก็คือได้ยินมาว่าหลาย ๆ คนเนี่ยสนใจในการที่จะทำงานกับวงการเกม โดยเฉพาะในฐานะแบบงานศิลปะใช่ไหม เราก็เลยจะมาค่อย ๆ เล่าให้ฟังว่าถ้าทำงานตรงนี้ขั้นตอนในการทำงานเป็นยังไง ขั้นตอนการออกแบบงานนี้จริง ๆ มันก็จะต้องแบ่งเป็นงานฝั่งของลูกค้าใช่ไหมคะ แล้วก็ฝั่งของเราเอง ซึ่งฝั่งของเราเนี่ยเราก็ไม่อยากจะสูญเสียสไตล์ของเรา แต่ว่าฝั่งของลูกค้าเนี่ยเขาก็มีตัวสิ่งที่เขา brief มา ซึ่งสิ่งที่เขาอยากจะให้เราวาดเนี่ยก็คือปรับตัวมัสคอตปาโต้เยาให้กลายเป็นตัวละคร สิบสอง ราศี ขั้นตอนแรกมันก็คือการ research ก่อน ซึ่ง story ที่เราไป research เนี่ยก็คือเรื่องของ สิบสอง ราศีว่ามันมีตำนานยังไง ยกตัวอย่างเช่นตัวละครนี้ค่ะ ที่เราออกแบบมาเป็นวัว อันนี้เนี่ยเป็นราศีพฤษภค่ะ หรือราศีที่เป็นวัวทอรัสนะคะ ซึ่งราศีนี้เนี่ยเขามี story ก็คือเทพซุสเนี่ยไปเห็นเจ้าหญิงคนหนึ่งชื่อว่ายูโรปาหน้าตาสวยมาก ก็เลยปลอมตัวเป็นวัวสีขาวลงมาวิ่งเล่นกับยูโรปา ซึ่งพอยูโรปามาแบบลูบๆคลำๆจับวัวแล้วก็ตัดสินใจกระโดดขึ้นขี่วัว เอาวัวตัวนี้วิ่งพายูโรปาไปที่เกาะครีตแล้วก็แต่งงานมีลูกกันอยู่ที่เกาะครีตนะคะ แต่ว่าหลังจากเวลาผ่านไปเนี่ยซุสก็จะต้องกลับสวรรค์ก็เลยสร้างกลุ่มดาววัวไว้ให้ยูโรปาเนี่ยดูเป็นสัญลักษณ์ว่าอ่ะครั้งหนึ่งเธอเคยได้กับวัว <laughs> อะไรประมาณนั้น กลุ่มดาววัวเนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มดาวที่เห็นวัวแค่ครึ่งตัว เราก็เลยออกแบบตัวปาโตเยาเนี่ยให้มีลักษณะของวัวแค่ครึ่งบนอย่างเดียว ก็มีการใส่สร้อยแล้วก็ผ้าคลุมทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยเป็นซูสปลอมตัวมานะ นอกจากนี้เนี่ยชื่อของตัวละครในเรื่องนี้ก็คือเจ้าหญิงยูโรปายังถูกเอาไปตั้งชื่อดวงจันทร์ของดาวด้วยนะคะ เราก็เลยแอบใส่ดวงจันทร์เข้าไปตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าดินแดนที่พาวิ่งเล่นไปอ่ะคือทวีปยุโรป ก็เลยเป็นที่มาของชื่อทวีปยุโรปตามตำนานนี้ เราก็เลยเอาเรื่องนี้มาใส่เข้าไปในรูปวาด ซึ่งสิ่งที่ยากในการเอาตำนานที่มันเข้มข้นอยู่แล้วเราเป็นเรื่องที่ well known อะมาบวกกับมาสคอตก็คือเราอยากจะทำยังไงก็ได้ให้มันมีความแตกต่างจาก งาน สิบสอง ราศีทั่วๆไปที่เห็นกันได้ในตลาดใช่ไหม ทีนี้ด้วยความที่เกม TSX อะค่ะ มันเคยเป็นเกมคลาสสิกมาก่อน แล้วมีการออกมาใหม่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ในครั้งนี้ เราก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เรานึกถึงงานศิลปะในกลุ่มที่ชื่อว่า Art Nouveau มากเลย Art เนี่ยก็แปลว่าศิลปะเนาะ Nouveau แปลว่าใหม่ Art Nouveau เนี่ยเป็น movement ของศิลปะใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่มีศิลปะแบบคลาสสิกมาระยะหนึ่งละ แล้วสเปนเนี่ยรู้สึกอยากจะ modernize ศิลปะตัวเอง ก็เลยมี movement ศิลปะในยุโรปที่สร้างศิลปะแนวใหม่ขึ้นมา เราก็รู้สึกว่าเออมันดู match กับ story ของตัวเกมดีนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอา สิบสอง ราศีมา match กับงานแนว Art Nouveau เนี่ยก็น่าจะทำให้เราได้งานที่น่าสนใจ ยกตัวอย่างอีก story หนึ่งก็คือราศีเมถุนหรือราศีคนคู่นะคะ หลายๆคนอาจจะนึกว่าราศีเนี้ยเป็นคนรักกัน แต่จริงๆแล้วราศีเนี้ยเขาเป็นพี่น้องฝาแฝดกันชื่อว่าคาสเตอร์กับพอลักซ์ คาสเตอร์กับพอลักซ์เนี่ยมีอยู่คนนึงเป็นครึ่งเทพครึ่งคน มีคนนึงเป็นอมตะอีกคนนึงเป็นคนธรรมดา คนธรรมดาเนี่ยในที่สุดวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ตายใช่ไหมแล้วคนที่เป็นเทพเนี่ยเขาก็เสียใจมากที่คู่แฝดเขาเสียชีวิตเขาก็เลยไปอ้อนวอนกับซุสว่าขอให้คู่แฝดเขากลับมามีชีวิตได้ไหมซุสก็เลยสร้างกลุ่มดาวคนคู่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งทั้งสองฝาแฝดเนี่ยก็ได้แบ่งช่วงเวลาในการมีชีวิตกันคนละหกเดือนสลับกันมาใช้ชีวิตบนโลกซึ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีความเป็นนิทานก่อนนอนมากเลย แล้วก็เป็นเรื่องของพี่น้องฝาแฝดซึ่งสิ่งที่เด็กๆทำตอนเด็กๆเนี่ยก็น่าจะแบบว่ามีการอ่านนิทานด้วยกันอะไรอย่างนี้ เราก็เลยดีไซน์ภาพวาดภาพนี้ให้เป็นปาโต้เยาสองตัวอ่านนิทานเกี่ยวกับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นพี่น้องกัน ซึ่ง detail เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก็ถูกใส่เข้าไปในปาโต้เยาทุกตัวทั้ง สิบสอง ตัวทุกราศีเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมนี้แล้วแบบชอบสะสม NFT เนี่ยก็หวังว่าจะชอบราศีของตัวเองที่เราวาดไปนะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องของสไตล์และ story ที่เราใส่ลงไปแล้วอะสิ่งที่มันต้องมีมากๆเลยก็คือเรื่องของสีใช่ไหมเพราะว่าเราทำงานศิลปะ เราก็มี palette สีที่เป็นสีแบบที่เราชอบใช้อะแบบเรารู้สึกว่าถ้าเราโชว์งานนี้ให้ทุกคนดูทุกคนก็จะพูดว่าแบบงานนี้สีแบบปั๋นมากเลย แต่ว่าไอ้สีแบบปั๋นมากเลยเนี่ยมันคือสียังไงหรอ สิ่งที่เราทำนะก็คือเราอะเอางานตัวเองหลายๆชิ้นมาวางเรียงต่อๆกันค่ะ แล้วก็เอาเครื่องมือดูดสีอะดูดสีแบบจุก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 เข้าไปทีละอัน แล้วก็เอาสีที่หาได้เนี่ยมาวางต่อๆกัน แล้วก็เลือกเอาสีที่มันเจอเยอะที่สุดออกมา ซึ่งเรารู้สึกว่า palette ของเรามันจะเป็นสีแบบพาสเทลที่ mute tone หน่อยแบบมีความสดใสแต่ก็หม่นนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะเป็นสีที่เราชอบใช้ พอแบบว่า เราเลือกสไตล์งานที่ชอบ เราเลือกสีที่เป็นงานของเรา เราใส่ story แบบที่เรามองว่าเข้ากับงานเราเข้าไปแล้วเนี่ย ต่อให้งานมันจะเป็นงานมัสคอตของเกม เราก็ถูกบังคับอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าเราก็ทำให้มันมีความเป็นงานของตัวเองมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็น aspect ของงานออกแบบของเราค่ะ ทีนี้คิดว่าฟังมาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย แล้วถ้าอยากเข้ามาทำงานตรงนี้เราจะทำได้ยังไง ซึ่งเราก็มีการไปพูดคุยกับคนที่ทำงานสายนี้โดยตรงค่ะ เราไปฟังกันดีกว่าว่าเขาเรียนจบอะไรมาแล้วเขาเข้ามาทำงานตรงนี้ได้ยังไง แล้วก็เรื่องราวของการทำงานในบริษัทเกมเนี่ยในฐานะการทำดีไซน์มันเป็นยังไง
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะขอให้พี่อ้ำแนะนำตัวกับตำแหน่งที่ทำแล้วก็แบบว่าอธิบายให้ฟังนิดนึงว่างานเนี้ยมันทำอะไรบ้างคะ
ผมอ่าพี่อ้ำนะครับ เป็นเอ่อ Creative Manager ครับของ PlayPark นะครับ ก็ในในทีมที่ที่พี่ดูอะมันชื่อทีมมัลติมีเดียก็จะดูแลพวกสื่อต่างๆของของของทางฝั่ง PlayPark จริงๆทั้งทีมมันจะมีประมาณ สิบสาม คน ซึ่งจะมีทั้ง Creative Graphic Editor ทีม Activation ช่างภาพ แต่ว่ามันจะแบ่งเป็นส่วนละประมาณสามคน
อืม
ย่อยๆ ส่วนละประมาณสามคนอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอยากอยากรู้ว่าส่วนใหญ่น้องๆในทีมเรียนจบอะไรกันมาถึงได้มาทำงานตรงนี้กัน
อ่าก็อย่างถ้าเป็นทางฝั่งของกราฟิกอะครับ ก็จะมาทางสายของนิเทศศิลป์อาจจะมีที่เป็นแบบออกแบบผลิตภัณฑ์บ้างอะไรบ้างโปรแกรมหรือ tool ที่เขาใช้อะมันจะเป็นคล้ายๆกันที่เหลือก็คืออยู่ที่ความ create ของแต่ละคนแล้ว แล้วก็ถ้าทางฝั่งของ creative กับ editor ทางฝั่งตัดต่อส่วนมากก็จะมาทางสายของนิเทศศิลป์นิเทศศาสตร์อ๋อขอโทษ
อยากอยากรู้ว่าตอนที่แบบแต่ละคนส่ง portfolio มาค่ะในฐานะที่แบบเป็นบริษัทเกมอะมองหาอะไรแบบ portfolio แบบเนี้ยน่าเรียกมาสัมภาษณ์
ก็เอาจริงๆในในมุมมองของผมอะผมก็จะดูคนที่ compose ดี compose ดีแล้วก็เรื่องของสีสันก็มีส่วนแล้วก็รสนิยมด้วยก็จะดูคนที่เป็น character แตกต่างกันนิดหน่อยได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็น colorful ทั้งหมด บางคนที่เขา feel เท่ๆเพราะว่าเกมเราไม่ได้มีแค่เกมแนวเดียวครับเราก็ดูให้แบบหลากหลายหน่อยแล้วก็เวลาทำงานก็จะทำงานรวมกันมันก็จะมีหลายแนวหน่อย
อืม อืม อืมอืม
ก็คือจะมี test งานก่อนหลังจากที่สัมภาษณ์ก็จะดูว่าเขามีใส่อะไรเพิ่มเติมเขามีลูกเล่นอะไรในงานของเขาไหมอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืมอยากฝากอะไรถึงแบบคนที่ดูแล้วแบบโอ๊ยหนูอยากทำงานตรงนี้จังอะไรเงี้ย
ก็จริงๆแล้วอ่าถ้าสมมติว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเลยอ่ะถ้าชอบแบบงานศิลปะแนวแนวเนี้ยก็อาจจะเริ่มต้นจากถ้าเราชอบจริงๆแล้วเรามีเรามีฝีมืออะก็เรียนในสายที่มันที่มันไปในทางเนี้ยซึ่งตอนเนี้ยในสายของทั้งศิลปะแล้วก็เกมผมว่ามันมันมีมหาลัยหลายที่มากที่เปิดแนวแนวนี้ก็ไปเต็มที่ทางนั้นเลยแล้วก็วันหนึ่งที่จบแล้วหรือตอนฝึกงานอ่ะก็มาได้เลยครับในในสายเนี้ยซึ่งตอนเนี้ยบริษัทเกมในเมืองไทยมันก็มีเยอะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะมันจะค่อนข้างน้อยแต่ทุกวันเนี้ยแบบเยอะมาก
อืมโอเคค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวขั้นตอนการออกแบบตัวละครปาโต้เยาของเกม
ครับ
TSX แล้วก็เรื่องของคนที่ทำงานในวงการตรงนี้นะคะว่า insight ข้างในมันเป็นยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่เป็นสาย art แล้วก็ชอบเกมอยากทำงานวงการเกมสำหรับคลิปนี้เราก็ไปก่อนแล้วก็ฝากเกม TSX ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า